สวัสดีค่ะ กระแสลือแรงปุ้ย L.กฮ. ถูกไล่ออกจากบ้าน ส่องโพสต์ล่าสุดนักร้องหนุ่ม รอฟังจากปากลำไยไหทองคำดีกว่า หลังเกิดกระแสลือแรงในโซเชียล ปุ้ย L.กฮ. ถูกไล่ออกจากบ้าน ส่องโพสต์ล่าสุด นักร้องหนุ่มลบบางข้อความออกไป หลังจากประกาศยุติความสัมพันธ์ 9 ปี จบกันด้วยดี ลดสถานะแฟนเหลือแค่พี่น้อง ปุ้ย L.กฮ. ศรีกมล ขอทำหน้าที่พี่ชายดูแลลูกทุ่งสาวคนดังลำไยไหทองคำน้องสาวต่อไป ขณะที่ก็มีกระแสไปลือสะพัดในโซเชียลว่าลำไยไหทองคำไม่พอใจหลังปุ้ย L.กฮ. ไปออกรายการหนึ่งโดยไม่บอกก่อนถึงขั้นลำไยได้ให้ปุ้ยออกจากบ้านแล้ว งานนี้ต้องรอฟังจากปากลำไยไหทองคำว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร แต่ล่าสุดไปส่องโพสต์ของปุ้ย L.กฮ. พบว่าได้โพสต์ให้กำลังใจ คนที่กำลังท้อแท้ชีวิต เล่าเหตุการณ์ช่วยคนที่คิดไม่อยากมีชีวิตอยู่ ให้มีชีวิตอยู่ต่อมาจนถึงทุกวันนี้ พร้อมทั้งขอบคุณคนที่รักและเอ็นดู ให้กำลังใจทำให้มีพลังเพิ่มขึ้นมา อย่างมากว่า กำลังใจที่ผมพอจะตอบแทนคืนกลับให้ทุกๆคนได้บ้าง เคยมีคนที่รู้จักสนิทกับผมหลายๆคน ชอบมาปรึกษาว่าเขาท้อมากๆ บางครั้งเขาไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว เพราะภาระเขาหนักปัญหาชีวิตเยอะ ไร้คนเข้าใจเขาแบกรับไม่ไหว ผมเลยบอกเขาว่าถ้าไม่ไหวก็ไม่ไหว ถ้าจะคิดสั้นก็คิดไปผมไม่ห้าม แต่ยังมีอีกหลายๆคนที่อยากเดินได้อยากยิ้มได้ อยากมีดวงตาที่ได้มองเห็นใบหน้าคนที่เขารัก อยากได้ยินเสียงคนรอบๆตัวเขาแค่สักหนึ่งนาที อยากได้ลิ้มรสชาติของอาหารว่าเปรี้ยวหวานมันเค็มอย่างไร บางคนอยากจะแค่ลุกขึ้นมาเดินได้แค่ 2-3 ก้าวต่อวัน ซึ่งคนที่เขาเดินไม่ได้เขาคงนอนคิดว่าถ้าเขาลุกขึ้นมาเดินได้ เขาคงอยากจะเดินไม่หยุด แต่เรายังเดินได้ปกติ เรากลับไม่อยากเดิน เรายังกินได้รับรสได้ปกติ เรากลับไม่อยากกิน เรายังยิ้มได้ปกติ เรากลับไม่อยากยิ้ม เรายังมีหูที่รับฟังเสียงได้ปกติ แต่เรากลับไม่อยากได้ยิน เรายังมีดวงตาที่ยังมองเห็นหน้าคนที่เรารัก แต่เรากลับไม่อยากมอง เรายังเลือกที่จะมีชีวิตได้ แต่เรากลับไม่อยากมี ส่วนคนที่กำลังจะสูญเสียชีวิต เขาพยายามจะยื้อทุกอย่าง ยอมเสียทุกอย่างเพื่อจะอยากรักษาชีวิตเอาไว้ สุดท้ายทุกคนที่ผมพูดเรื่องนี้ให้ฟัง ยังมีชีวิตอยู่ต่อมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ผมขอขอบคุณทุกๆคนที่รักและเอ็นดูผม กำลังใจจากทุกๆคนยิ่งทำให้ผมมีพลังเพิ่มมากขึ้นอย่างมากมายมหาศาล ขอบคุณมากๆนะครับ อาชีพคนสาธารณะแบบผม พร้อมรับทุกคำวิจารณ์และคำตำหนิ พร้อมรับคำชมและคำยินดี และน้อมยินดีกับทุกการสนับสนุน ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งนะครับ ทั้งนี้พบว่าล่าสุดปุ้ย แก้ไขโพสต์ลบบางถ้อยคำที่โพสต์ระบุตอนหนึ่งว่า ส่วนตัวผมก็มีความรู้สึกเจ็บ สุข ทุกข์เหมือนกับทุกๆคน ผมมีเลือดมีเนื้อมีหัวใจเหมือนกับทุกๆคน ออกไปด้วย ขอบคุณข่าวสดค่ะ